ซัน โยโย่แล้วน้ำแล้วน้ำแล้วน้ำแล้ว
ฮ่าละเอียดเลยค่ะ โอ้อุดจังเลย
ไอ้สันไอ้อ้วน
เฮ้ยหลานฉันเลยอ่ะ
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนเดินตามฉันนะอะไรไม่เดินตามฉันหน่อยไม่หลอนหน่อย ขนาดจะกินร้อนความเจ็บปวดเพราะเซิร์ฟนี้มันไม่น่ากลัวให้แกหรอก
ฉันไม่ตายหรอกฉันหยุดจบ เออเล่นน้ำดีกว่า นี่ ไอ้มาเร็ว
ใครเป็นไปดูกันนะครับ อะไรนะ โนริโน โนริสามไปไหนฉันอยู่ไหน
จริง นี่ไอ้ตัวแกใช่ไหม ใช่
ฉันอยู่ไหนเบคอนอยู่ไหนเบคอนน้อย
นี่
โอ้ยโอ้ยเจอฉันคนแรกแล้วมาจะเอาฉันคนแรกเลย
เฮ้ยมัน
เย้ สามีอ่าอ่าอ่าสามีหนีแล้วตามไล่ไปตามไล่เราไปหาที่แอบแล้ว เดี๋ยวซัน นั่นน่าจะรอดกันนะซัน
ไม่รอดหรอก
วิ่งวิ่งวิ่ง กินน้ำยา
เนคารอน
วิ่ง ไม่มีแล้วทันไม่มี กลับไปหามันทำไม
ตายใช้สกีแล้ว
ไม่มีวิ่ง มานี่มันไหนแล้วมันไหนแล้ว
โอ้ยหายตัวไม่เคยเห็นตัวแกเลย จ้า อ้า
เออมาดิอ๋อ อ๋อกูทำอะไรกูไม่ได้อยู่แล้วไปดีกว่า กินน้ำยาด้วยไปแล้วเด้อไปแล้ว
อ้าอ้า
ไอ้ตาลไอ้ตาลเอ้ย ไปแล้วกินเบอร์เกอร์
นี่เรานี่เราไปก่อนกัน
ไม่ได้หายตัว
กินก่อนกินก่อน
ไอ้ตาลมันไม่เออ
อะไรดูอยู่
ไอ้ไอ้มันไม่ตามฉันแน่นอนเออเออ
นี่เรา
ไอ้มันดึงลากกันไป จะตาเข้าข้างไหมจะตาเข้าข้างไหม
เฮ้ย
ตาวิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยมันอยู่ในนี่ มันอยู่ในนี่
วิ่ง
มันอยู่ในนี่เจ๊ๆนี่
ว้าแอะ ไม่เคยถามสนุกว่ะ สนุกว่ะเมื่อกี้ อ้าวทำไมอ่ะ
เออตาเห็นจะต้องมาซื้อตัว
ซื้ออะไรเอ้ยน่าขอลองดูดิมีตัวอะไรมั้ง
ฉันอยากจะได้ตัวนี้เลยฉันอยากจะฉันอยากเป็นตัวนี้เลย ตาว่างเราก็เป็น
ไปตีผีเล่นดีกว่า
ที่เราก็ตอน วู้ มีคนมีคนไม่ตายอ่ะ
พี่ชายเขากำลังโดนผีไล่ โอ้ผีไม่ไหวแล้วโอ้ผีละฟันเออ เออผีผีโดนฟัน ผีวิ่งแล้วผีวิ่งไล่แล้วโอ้โอ้พี่จ๋าแล้วโอ้พี่จ๋าไม่ไหวแล้วอ๋ออ๋ออ๋อ เหลือแค่คนหนึ่งสินะ กูกูกะกะ ว่าไปเลย ไม่เจอว่ะ
อ๋อ
อยู่นี่ไง อยู่นี่ไงนี่มันไม่เจอซะอีกโอ้ยมึงจะหนีไปไหนโอ้กูหนีไปทุกที่หรอกกูไม่อยากอยู่แน่อ้าวจะตายเป็นมาเลยจะมันก็ดี มันก็ดีอ้าว เออกันอะไรกันอะไร อย่านะอย่า อืมนั่นตัวนึงอยู่ไหนวะ อยู่ไหนนะไอ้ผมยาวหยิกหยิกไปไหนแล้วเออผมยาวอยู่นี่นี่เองไปไหนเหรอไอ้หนูโอ้ยติด
ไม่ได้
โอ้ยหมดเวลาพอดี
พ่อกับผลไปวางดีกว่า
ดูอะไร ดูอะไรสัน
ช่วยได้
ดูเป็นหน้าเลยมึง ใครเป็น
เรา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 เอง
นี่ตัวอะไร
ตัวอะไรวะ
โนริโนริอีกแล้วกูเน็ตไม่ดี โอ้ยคำของ นี้คือ
เอ้ย เอ้
อ๋อมาเพื่อก็เอากูเลย
ย
คุณยายเอาจริงไอ้เหี้ยคุณยาย
กินกินกิน
เฮ้ยเฮ้ย ไม่โดนไอ้เหี้ยวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่งอ่าอ่า เออเออเออ
เหรอ
เดี๋ยวก็เลย ไปครับวิ่งหนีไอ้สัสอยู่ไหน
เขาอยู่นี่เลย มากินมามัน
เพื่อนเป็นไรเพื่อน
อ้าวอ้าว
อาจารย์
ช่วยช่วย
อาจารย์อยู่ไหน
ช่วย
วิ่งหนีมันอยู่หรอ
ฉันวิ่งหนีมันอยู่ อ้าว เร็ว
โอ้กูจะตายกูจะตาย
เอ้ยมาช่วยด้วยช่วยด้วย
กูตาย
ไอ้นมใจนมใจ
ไอ้ซันวิ่งนะครับพี่น้อง
กินกินอ่ะก่อน
แอบแล้วมัน
นมใจนมใจนมใจจ้า
แอบ
นมใจยายมาช่วยเราก่อน นมใจเร็วนมใจ ช่วยด้วยยายจ๋า เราตายแล้วนมใจ ยายนมใจมานี่ก่อน
น้ำยามานี่ก่อน
Dispenser down!
น้ำยายช่วยผมก่อน
ทำ มันมาแล้ว
นี่น้ำใจ ยาย
ตามมันกำลังขึ้นไปข้างบนน่ะ
โอ้ my god
มันขึ้นไปข้างบนแล้ว
มันอยู่นี่
อืมอ่ามันกลับมาที่เดิม
ไอ้ก่อนไอ้ตัว ไอ้คนไม่เห็นเรา นี่มันเห็นเราเนี่ยไอ้เด็กก่อนมันเห็นเราได้ไง ไอ้คนช่วยกันตัวไอ้คน ไปเรือ ไป
ตามมาแล้วมันมาแล้ววิ่งไล่ตามแล้วล่ะ วิ่งไล่ตามแล้วมันไม่มาแล้ว
มันนามันนา
เออ วิ่งตามวิ่งยายตายแล้ว ยายตายแล้วไอ้ซัน ไม่มีใครอยู่แล้วมีแค่มึงคนเดียวไอ้ซันไอ้ซีนเลยคือตัวถ่วงสุดท้ายเออ
เออโอ้ยทำไมไม่
เออตาย
โอ้ยวันนี้มันวันนี้มันรู้อะไร
ตายอยู่ไหน
อยู่ในไหน
เอา ไม่เอาไม่เอาฉันฉันนี่แหละฉันจะเป็นเป็น
ใคร
ใคร
นั่นเอง เอ้ย โอ้ย
ใครอะ อย่าบอกกูอะ
ใช่
ใช่อะไม่ใช่โอ้โห
คนอื่น
นี่เวลาครูตีแล้ว มันนี่ดิ มันนี่มันนี่ดิสัตว์
ก็คือ
มันนี่ดิ
มันแข็ง
ตามวิ่งเร็ววิ่งเหนือตัวรอดเร็ว
ไม่รอดหรอกแก
กูตีนาทีหนึ่งมันอยู่ข้างบนอะ
มันไม่เห็นเลย
<coughs> งั้นจะเล่นใหม่
เพื่อน เต็ม
อ่าเพื่อนคนตายเต็มเลยซัน
คนตายนั่นแหละ ฉันรักษาเพื่อนไม่ได้ฉันต้องรักษาตัวเอง เราก็ตายนั่นแหละ
ไหนซันที่ไหน
อยู่นี่ นี่
อยู่กับไอ้นู่นเหรอ
มันต้องมีตัวเลื่อน
อยู่กับไอ้นี่อ่ะไอ้ตามนี่เหรอไม่ใช่เขาว่าอยู่ทำไม
เราอยู่นี่
โอ้ตีเลย วิ่งดิตามวิ่งวิ่งวิ่ง
มันน่าจะ รอไปทางนี้สิ
วิ่งดิวิ่งดิวิ่งวิ่งวิ่ง
นี่ เราเป็นตัวแข็ง
ดูกูตีอยู่นี่เอง
นี่เราเป็นตัวแข็ง นี่ไม่ใครเห็นฉันหรอก ฉันเป็นตัวแข็ง อ่าจำได้ เฮ้ยดู
โอ้มา เดินไมเคิลแจ็คสัน
อ้าวเราจะออนยังไง
ไมเคิลแจ็คสัน
ให้คนโดด ทำอะไร เฮ้ย
ดูดิตามมันดูมันวิ่งดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่เห็นเราหรอก
พี่ชายเขาไม่ไหวแล้วพี่ชายเขาไม่ไหวแล้ว พี่ชายเขาไม่ไหวแล้วพี่ชายเขาไม่ไหวแล้วเออไม่โดนไอ้เหี้ย
ไม่เห็นเราหรอก
อ้าว
โอ้ไม่กอด เดี๋ยว
โอ้ยมานะ
ไม่ดูเลย
โดนตีอีกแล้วอ๋อเดี๋ยวก็หมดเวลาพอดีบ๊ายบายเพื่อน
เย้
เย้รอดชีวิตแล้วดีใจจังเลย
เย้ เออนี่ง่าย
โอ้โห
ตัวอะไร เออ อืมก่อนก็
ฉันแจกมันมาดีเหรอ
ไม่เจอหรอก ไม่ใช่ มันเจอหมดแล้วเราเจอเราเราเจอ
มันเจอแล้วมันเจออะไรไหม
ไม่หาเรา มันตามเราอยู่คนเดียวเนี่ย น้ำยายน้ำยาย น้ำยายอยู่ไหนจะขาดน้ำยาย
เสียงยังไงวะ
โอ้ ระวังกันดับที มีคนวางกันดับ เพราะนั่นเป็นที่ทราบเหมือนเราอ่ะ เรามาดูกันจนตั้งเอ๊ะอะไรอ่ะ เอ๊ะ หนีมาเร็ว
โยนพิซซ่าเลย
หนีมาเร็ว
ใครเอาก็เอาเรียบร้อย
อันนี้อันนี้อะไรอ่ะ
โยนพิซซ่าโยนพิซซ่าเออให้คนกิน
โอ้มีคนกินแล้ว
ได้เงินได้เงิน มึงอยู่ให้ครบหนึ่งนาทีได้
มันไม่อยาก
เย้จะเกินครบเวลาแล้ววิ่งเลย
ไม่แล้วเรา
อะไรกัน ไม่เหี้ยมันไม่
เฮ้ยเรามีเรามีเลือดแปดอัน แปดสิบ
อืมโยเข้าปากพอดี
อันนี้เลย แต่ไหนเยอะ
หมดเวลาแล้วจบไปเพียงเท่านี้แล้วว่ะบายบายทุกคนไม่มีใครดูคลิปก็หรอก เชื่อดิไม่มีใครดูสักคนแน่นอน
มีคนกินพิซซ่าด้วยเราเรา
มันไม่มีนะมั้ง
เรามีคนกินพิซซ่า
ใครไม่อยากดูก็ออกไปเลยไป